โอเคหมดเวลาไปครับ
ม้าหมุนค่ะ
เริ่มตอบครับ ตอบว่า มาหมุนทีมงานว่าไงมาหมุนถูกไหมเฉลย ปรากฏว่า ทีมบ้านต้าฉลามเป็นฝ่ายชนะไปครับผม โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รบกวนชู
หนึ่งสองสาม สุดยอดครับ
มองที่ภาพนะนับมองที่จอนะ5 4 3 2ไปครับ ตอบว่า
เต้กับพี่วีครับ
เต้กับพี่พี
มันตอบเร็วเกินไปเขาเนี่ย
ถูกต้องครับผมโอ้ ปรากฏว่านุกได้แชมป์เป็นครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ยในรายการปรบมือให้นุกธนดลครับเฉลยหน่อยครับเนี่ยโอ้ เห็นเสื้อน้องเต้ก็จำได้แล้วนะโดยเอาภาพคุณพนมบูไรหรือคุณวีนะมาซ้อน
ขอโทษพิธีกรครับ
ครับ
แชมป์เป็นครั้งที่2นะครับ
โอ้โห นะครับนี่คือถ้วยรางวัลจากรายการครับ เป็นถ้วยชนะเลิศครับ นี่คือถ้วยแชมป์จากรายการสิงห์เกมโชว์ เดี๋ยว หมดเวลา เฉลยครับทีมงานเฉลย กองชุดเฉลยเอานั่งประจำที่หน่อยโอ้โหมือกองนะครับ มือกองนะฮะ ตีกองเกือบถูกแล้วฮะทีมงานหาคำไม่ยากนิดนึง โอ้น่าเสียดายครับปรากฏว่าทีมน้องนุกชนะไปครับผม นะ โอเคครับน้องนุกอยู่ตรงกลางเลยครับจะมีถ้วยเกียรติยศให้ชูนะสำหรับทีมแชมป์นะครับโดยจะให้หัวหน้าทีมเป็นคนชูถ้วยแชมป์ครับถ้วยจากรายการสิงห์เกมโชว์ โอเคครับ ตอบผิดทีมนั้นเป็นโอกาสเขาเลยนะตอบว่า
นายกรัฐมนตรี
นายกถูกต้องครับผม น้องนุกยืนอยู่ตรงกลางครับเพื่อจะรับถ้วยเกียรติยศนะครับสำหรับทีมที่ชนะนะฮะมีถ้วยเกียรติยศจากทางรายการมอบให้ครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับก็จบลงไปอย่างสนุกสนานนะฮะสำหรับวันนี้โอเคมองที่จอครับ5 4 3 2ไปครับ
หมดก่อนเหรอวะ
ตอบว่า
พี่เบสกับพี่ชาร์ปครับผม
เลขครับถูกต้องครับ ครั้งแรกที่นุกตอบถูกครับ
เพราะ อันนี้คนคนนี้เขาจะ ลิ้นจะมาก่อน
อ่ะสอนกันให้ดูซิเป็นไง แล้วก็ นาทีแห่งการชูถ้วยแชมป์มาถึงนะฮะถ้วยแชมป์จากสิงห์เกมโชว์มอบให้ทีม FC ต่อไปน้องนุ๊ก โอเคครับ แล้วพบกันนะฮะรายการสนุกสนุกอย่างนี้ EP ต่อไปนะครับ 5 4 3 2 ไปครับ
เจ็บคักอยู่แต่หยังบ่ได้คงก้มหน้าเฮ็ดใจกะเขามันนาท่งใหญ่ก็น้องมันนาท่งน้อยข้าวเขากินอร่อยนาท่งน้อยข้าวกินบ่
ใครได้ครับนุกตอบว่า
นาทุ่งน้อย
ถูกต้องครับผมของน้องผมอะไรนะ
นั่ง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 
ปรากฏว่าอ๋อ4-1ครับทีมน้องนุกชนะไปครับผม
เขาชนะมาเท่าไหร่นะ แล้วเขาแพ้เท่าไหร่นะ ว่าเหมือนกันเลย
ด้วยรางวัลครับ
เขามีเกมใหม่มาเกมใหม่
ทุกคนครับ
ยกขึ้นเลยพี่เลยนะ
ได้จะจบใคร
ทุกคนครับ ทุกคนครับสนใจคนที่ชนะหน่อยครับ โอเคครับปรบมือดังๆให้ครับทีมที่ชนะวันนี้ครับผม แล้วพบกันในสัปดาห์ต่อไปครับสิงห์เกมโชว์ โอเคครับนะครับช่วงท้ายรายการแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับปี 2021 นะครับพี่สิงห์เองก็อยากให้ FC ทางบ้านนะครับเตรียมตัวกันมาให้ดีนะครับ ทุกอย่างที่เป็นของบ้านสิงห์นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นซีรีส์เป็นมิวสิกวิดีโอหรือข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบ้านสิงห์ทั้งหมดนะครับให้ FC ศึกษาให้ลึกนะครับแล้วมีโอกาสพี่สิงห์จะให้ทุกคนได้มาแข่งรายการนี้แน่นอนนะครับขอรับปากนะครับปีหน้าเราจะมีรายการต่างๆเกิดขึ้นมาอีกมากมายเลยนะครับอยากให้ทุกคนได้มาร่วมกันก็หวังว่าทุกคนจะดูแลรักษาสุขภาพนะครับในช่วงโควิดนี้นะครับถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับยังไงเราก็ได้เจอกันแน่นอนนะครับทั้งงานคอนเสิร์ตของน้องเองหรือว่ามาที่ค่ายนะครับเพื่อมาถ่ายรายการกับพี่สิงห์หรือว่าบ้านสิงห์ของเรานั่นเองนะครับแล้วพบกันสวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะฮะสุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพให้มากๆนะครับโควิดดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ